ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาท่านทั้งหลาย คงได้อ่านหนังสือพิมพ์ดูทางโทรทัศน์ ก็จะเห็นปัญหาเรื่อง ปลากระป๋อง ปัญหาเรื่องนมโรงเรียน เหตุที่เกิดปัญหานั้น อาจจะสาวหาสาเหตุได้3ประการคือ ความบกพร่อง การจ้องผลประโยชน์และความชั่วโฉดที่เป็นสันดาน อาตมาพูดอย่างนี้จะไม่พูดถึงบุคคลแต่พูดถึงเหตุ คือหนึ่งความบกพร่องใครมีหน้าที่อะไรแล้ว ไม่ตรวจตราให้เรียบร้อย ไม่ตรวจสอบให้เรียบร้อย ทำไปนานๆเข้าระยะแรกก็ดี แต่ระยะหลังพอฝ่ายประมูลเขาเห็นความไม่ใส่ใจ เพราะเกิดจากเราวางใจ มันก็เกิดการโกงกันขึ้น นี่เขาเรียกความบกพร่อง ดังนั้นใครมีหน้าที่อะไร ก็จงทำหน้าที่ตรวจตราให้เรียบร้อยไว้ใจใครไม่ได้ จะเป็นภัยตนเอง ขอให้ท่านทั้งหลายจำไว้ว่าไว้ใจใครจะเป็นภัยแก่ตัวเอง ประการที่สองจ้องผลประโยชน์ ความจริงก็ไม่น่าทำกับเด็กทำกับประชาชน เนื่องจากว่านั่นเป็นลูกหลานของเรา หากแม้ว่าเรา ประมูลแล้ว เราทำไม่ได้เราก็จะไปทำการโกงบ้านโกงเมืองเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วเราก็อยู่บ้านนั้นเป็นคนในภาคนั้น เราไปโกงลูกหลานเราทำไม เด็กจะมีทัศนคติต่อเราอย่างไร นี่ก็ขอให้อบต.ผู้อำนวยการโรงเรียน ช่วยกันตรวจสอบดูแลเพราะว่าหลักการของอบต.ก็คือว่าบ้านใครบ้านมัน ถ้าบ้านท่านท่านยังโกง คนบ้านท่านโกงเด็กบ้านท่าน ท่านจะเกิดเป็นคนบ้านนั้นเพื่ออะไร อีกประการหนึ่งต้องกันกลโกง ของคนบ้านอื่นที่จะเกิดขึ้นในบ้านเรา ดังนั้นในการที่เกิดขึ้นนั้นเพราะว่าจ้องผลประโยชน์ ประการที่สามสันดานชั่วโฉดที่ติดเป็นนิสัยมา คืออยากรวย เมื่ออยากรวยแล้วจึงไม่ซื่อสัตย์ขาดมนุษยธรรม คือขาดศีล ศีลข้ออธินาทานที่มันเกิดขึ้นเพราะโลภอย่างหนึ่ง เพราะการเล่นพนัน เพราะการอยากมียศศักดิ์เพราะการอดร่ำอดรวย และเพราะไปมีเมียน้อย หลายๆคนรวมกลุ่มเขาก็เอาความชั่วโฉดจากการผิดศีลธรรม โดยขาดหิริโอตตัปปะอายชั่วกลัวบาปมารวมกัน นี่คือสมุฏฐานคือเหตุเกิด ดังนั้นจึงขอให้ท่านทั้งหลาย ได้ไตร่ตรองและใครที่บกพร่องเรื่องหน้าที่ก็ตรวจสอบเสีย มันจะไม่ใช่โรงเรียนนี้หรือภาคนี้ภาคเดียวจะเกิดลามทั่วไป จึงขอให้ท่านทั้งหลายเห็นแก่ประเทศชาติบ้านเมืองแล้ว เราจะเป็นคนดีเป็นสีบ้านสีเมือง ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ปลายเดือนกุมภาจนถึงมีนาเมษาพฤษภา ก็เกิดภาวะวิกฤตเรื่องน้ำทุกปี แล้วก็ต้องขอพระราชทาน เรียกว่าฝนพระราชทาน บางคนก็เรียกฝนเทียม ความจริงเป็นฝนแท้ ไม่ใช่ฝนเทียม แต่เกิดจากอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานฝนเรียกว่าฝนหลวง คือฝนจากในหลวง เหตุที่เราเดือดร้อนทุกปีเพราะว่าเราไม่ตระหนักเรื่องน้ำ เมื่อเราไม่ตระหนักเรื่องน้ำเราก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้า ไม่ใช่มีแผนพัฒนาถาวร แผนพัฒนาถาวรเรื่องน้ำคืออย่างไร คือจะต้องทำร่วมกัน หนึ่งบางหนึ่งบึง หนึ่งบ้าน หนึ่งบ่อ หนึ่งนาหนึ่งหนอง หนึ่งอำเภอหนึ่งคลอง มันเป็นสี่เรื่องท่าน ทำกันไม่ได้อย่ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เลย อย่าไปเป็น ชลประทานเลยท่าน หนึ่งบางหนึ่งบึงสมัยก่อนเนี่ยหนึ่งบาง เขารวมที่มาสร้างบึงกันไว้ ในหนึ่งบางนั้นต้องมีหนึ่งบึงเป็นบึงสาธารณะ เช่นบึงบรเพชร ในบางที่เขาไม่เรียกบึง เขาเรียกกว้าน เช่นกว้านพะเยาทางเหนือเขาเรียกกว้าน อีสานเรียกบึง บ้านอาตมาเป็นภาคกลางก็เรียกบึง ในบึงหนึ่งบางต้องมีหนึ่งบึงเป็นที่สาธารณะ และที่สาธารณะตรงหนึ่งบึงนั้นก็คือว่าเลือกสถานที่ตรงกลางที่สุดเพื่อจะเอาน้ำฝน และน้ำหลาก ในหนึ่งบึงก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ ประการที่สองหนึ่งบ้านหนึ่งบ่อ ในหนึ่งบ้านต้องมีขุดน้ำหนึ่งบ่อ เดี๋ยวนี้ซื้อน้ำกินวันละ10 ขวด20 ขวด บ้านต้องมีหนึ่งบ่อ ในหนึ่งนาต้องมีหนึ่งหนองหนึ่งนาของคนจะกี่ไร่ก็แล้วแต่ ต้องมีหนึ่งหนอง เดี๋ยวนี้กลบหนองหมด แล้วก็เอาหน้าดินที่หนองไปขายเสีย มันต้องเอาหน้าดินไว้เอาก้นบ่อก้นหนองขาย แล้วก็เอาดินหน้านั้นไปโปะไปปะไปแปะแล้วก็ปลูกบัวเสีย ดังนั้นหนึ่งนาต้องหนึ่งหนองหนึ่งอำเภอหนึ่งคลองในทุกอำเภอต้องขุดคลอง ไม่ใช่บ้าถนนกัน หากแม้ว่า เราได้มาสร้าง ทฤษฎี เรียกว่าหนึ่งบางหนึ่งบึงหนึ่งบ้านหนึ่งบ่อ หนึ่งนาหนึ่งหนองหนึ่งอำเภอหนึ่งคลองแต่ต้องพัฒนา ด้วยน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพราะฉะนั้นจึงขอฝากเป็นข้อคิดต่อท่านทั้งหลาย คิดให้แล้วโดยทฤษฎีของคนโบราณที่ท่านอยู่กันมา และท่านทั้งหลายฟังแล้วโดยตัวเอง หรือโดยความเป็นข้าราชการยังคิดไม่ออกยังทำไม่ได้ยังเกี่ยงงอน ก็จะต้องประสบภาวะวิกฤตกันต่อไป ดังนั้นจึงขอให้ท่านทั้งหลาย ได้เข้าใจเรื่องทฤษฎี การดำรงชีวิตอยู่กับน้ำดังกล่าวมาแล้วนี้ ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงเรื่องน้ำ ว่าเรื่องน้ำมีความสำคัญน้ำฟ้าน้ำฝน น้ำมัน น้ำมนต์น้ำใจคน ได้กล่าวถึงการดำรงชีวิตอยู่ของคนโบราณ โดยรวมทฤษฎีว่า หนึ่งบางหนึ่งบึง หนึ่งบ้านหนึ่งบ่อหนึ่งนาหนึ่งหนองหนึ่งอำเภอหนึ่งลำคลอง แล้วก็ต้องให้ประชาชนนั้นนะมีความเป็นเจ้าของ เดี๋ยวนี้ลำคลองกลายเป็นลำเค็ญ ปล่อยให้ตื้นเขิน ปล่อยให้ผักตบชวาแออัด ปล่อยให้ต้นลำเจียก เบียดเสียดยัดเยียดกัน จนสามารถเดินผ่าน ผักตบชวาต้นลำเจียกข้ามคลองได้ เราใช้น้ำกันแต่เราไม่พัฒนาคลองให้เป็นน้ำสะอาด เมื่อน้ำ ก้นคลองก้นบ่อไม่โดนแดดความเน่าเสียก็เกิดขึ้น และเวลามีอะไรขึ้นก็ต้องขอ ฝนหลวงฝนหลวงไม่ขุดบ่อแต่รอฝน คนไทยเราเดี๋ยวนี้กลายเป็นคนขี้ขอ จนก็เที่ยวขอทาน ใครเขาเอาอะไรมาแจกก็ไปรอรับเป็นวันๆ แจกข้าวสาร3 ถุง2 ถุง ถุงละ5 กิโลเงิน100คนไทยไปรอรับกันเป็นวันๆได้ หนาวก็ต้องรอรับเสื้อผ้าอะไรมารอทั้งนั้น นิสัยขี้ขอมันมาจากไหน เราจึงคิดไม่เป็น ในทางภาคเหนือ เมื่อ ปลายเดือน กุมภาพันธ์ได้เห็นความเดือดร้อน ของคนที่พิจิตรกำแพงเพชร เรียกว่าคนลุ่มแม่น้ำยม ก็นึกสงสาร มันนึกสงสารแล้วบางทีก็อยากจะสมน้ำหน้าเหมือนกันแต่ว่าต้องขออภัยนะ อย่าเอาอาตมาพูดรุนแรงเลย ก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริเรื่องเขื่อนแก่งเสือเต้น เมื่อมีเรื่องเขื่อนแก่งเสือเต้นก็มีการประท้วงจากองค์กรที่เรียกว่า NGO กี่สิบปีแล้วท่าน อาตมาบอกว่าเดี๋ยวนี้ NGO ไปช่วยท่านหรือเปล่า ชาวบ้านซึ่งอยู่ในบริเวณนั้น ท่านต้องเสียสละ ในการโยกย้ายถิ่นฐานแต่ราชการ ต้องทำให้มีความยุติธรรมเตรียมสร้างโรงเรียน เตรียมสร้างชุมชนหมู่บ้านให้เขาดีพอให้ปลอดภัย แล้วแบ่งผลประโยชน์ ให้เหมือนเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์หรือเปล่า คนที่อยู่ทางแม่น้ำลพบุรีไล่เรื่อยลงมา เขาสบายท่าน เพราะเขามีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ แต่ พระราชดำริเรื่องเขื่อนแก่งเสือเต้น ไม่เกิดขึ้นเลย แล้วใครที่คัดค้านพระราชดำริเขาไม่ได้รับผิดชอบ เขาเอาแต่เงินเข้าองค์กรเขาเขาได้ประโยชน์ และนั้นประชาชนแถวนั้นเองนั่นแหละ จะต้องมาประชุมกัน แล้วบรรดาผู้ที่ค้าที่ดินก็หยุดซะเถอะ โกงแม้กระทั่งโครงการในหลวงเนี่ยทั้งราชการ พ่อค้าผู้ฉวยโอกาสนักการเมือง ถือว่าทำบาปกรรมต่อประเทศชาติ เขื่อนแก่งเสือเต้นจะสำเร็จหรือเปล่าอยู่ที่การรวมตัวของผู้ราชการจังหวัดอบต.ในเขตลุ่มแม่น้ำยม ถ้าท่านไม่ทำท่านไม่ดำเนินการไม่ตกลงกันเอง ก็ถือว่า ท่าน ได้ทำลายและสร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองอาตมาพูดเท่านี้ ก็คงจะมี การวิจารณ์การโต้ตอบหรือมีจดหมายด่าทอไปก็ไม่ว่าอะไรกันแต่ว่าความเดือดร้อนเหล่านี้ จะต้องหมดไปไม่เช่นนั้นแล้วท่านทั้งหลายก็จะต้องทุกข์ยากอยู่อย่างนั้นตลอดปีและตลอดไป ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน คนเราเนี่ยก็อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นอยากเด่นอยากดัง อยากนั่งบนหัวใจคน ไอ้ความอยากเนี่ยมันเป็นความฝันหรือเป็นอธิธนธรรม คนเอาแต่ความอยากเขาเรียกฝันเพ้อ เมื่อฝันเพ้อแล้วไม่ได้เป็นเขาเรียกฝันค้าง จึงอยากจะขอให้ท่านทั้งหลาย ได้สำรวจตนเอง ว่าไม่มีแล้วอย่าคิดเป็น คืออย่าคิดไปเป็นอะไรได้เลย ไม่รักสัตว์ อย่าคิดพัฒนาชีวิต ไม่มีศีลอย่าคิดสอนคน ไม่มีความอดทนอย่าคิดเป็นผู้นำ ไม่รักทศพิธราชธรรมอย่าคิดเป็นนักปกครอง ไม่รักสัตว์อย่าคิดพัฒนาชีวิตสัตว์ตัวนี้คือสัจจะ คือถ้าเราไม่มีสัจจะอธิษฐาน ไม่มีสัจวาจา ไม่มีสัจกิริยา พัฒนาตัวเองไม่ได้ คนจะพัฒนาตนเองนั้นต้องมีสัจจะอธิษฐานเสียก่อนทำเพื่ออะไร และทำเพื่อใคร และจึงหาวิธีการแล้วทำอย่างไร จากนั้นก็เปล่งปฏิญาณ เป็นสัจวาจาแล้วก็รักษาสัจวาจาของเราไว้ คุณพ่อคุณแม่ครับ โตขึ้นผมจะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะครับ พูดกับท่านอย่างนี้ก็ต้องรักษาสัจจะ แล้วก็มีสัจจกิริยาทำจริง ทำให้มันจริงๆรวมแล้วก็คือว่าตั้งใจให้นอนฝัน ตื่นมาทุกวันขยันให้ขาเขย่ง ทำให้มันเก่งจนคนขยาด หาความรู้ให้ฉลาดจนคนขยง แต่ถ้าใครไม่มีสัจจะอย่าคิดพัฒนาชีวิต ไม่รักศีลอย่าสอนคน ไม่มีศีลอย่าสอนคน ศีลเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี คนมีศีล แม้ไม่มีความรู้มากก็เอาหลักศีลไปสอนคนคนก็ฟัง คนมีความรู้มีศีลด้วย การสอนคนด้วยความรู้จะพัฒนาเป็นหลายเท่า แต่คนถ้ามีความรู้ มีความรักในคนอื่นแต่ตนเองไม่มีศีลอย่าไปสอนคน เขาไม่ฟังหรอกท่าน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงสอนคนได้นั้น ไปดูองคุณท่านเถอะ พระองค์ท่านมีองคุณ9ประการองคุณแรกคืออรหัง สิ้นกิเลส เมื่อสิ้นกิเลสแล้ว สอนคนก็ฟังสั่งคนก็เชื่อ ดังนั้นถ้าไม่รักศีลอย่าสอนคนอีก2ข้อจะคุยในวันพรุ่งนี้ ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวตั้งแต่ตอนที่แล้วว่าไม่มีอย่าคิดเป็น คือไม่มีสัตว์ อย่าคิดพัฒนาชีวิต ไม่มีศีลอย่าสอนคน ไม่มีความอดทนอย่าคิดเป็นผู้นำสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอัตโนปิปเรสัญจะ อัฏฐาวโหวคันติโก คนที่จะพึ่งตนเองได้ และกลายเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้นั้นต้องมีขันติคือความอดทน เพราะถึงจะเป็นอะไรเป็นผู้นำคนได้ วัวจะนำเกวียน ต้องมีแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีความอดทนเป็นเลิศ ถึงจะนำเกวียนไปได้เพราะเกวียนมันหนักกว่าตัววัว คนเราจะเป็นผู้นำจะแบกอะไรไปได้เป็นผู้นำครอบครัวเป็นผู้นำองค์กรชุมชน เป็นผู้นำประเทศชาติร่างกายต้องแข็งแรง จิตใจต้องมีขันติธรรม ถึงจะนำไปได้และเมื่อถึงชัยชนะแล้ว เรากลายเป็นวีรบุรุษเมื่อถึงจุดหมายปลายทางแล้วเขาจะเชิดชูเรา เจ้าของวัว บูชาวัวตัวที่มีกำลังมีความอดทนด้วยการเลี้ยงดู แม้ตายไปแล้วก็ยังเอาเขาไปถวายวัด ให้พระได้ใช้ห้อยจีวรห้อยย่ามชั้นใด คนเราถ้ามีความอดทนย่อมได้รับการสรรเสริญจากชนทั่วไป แต่ถ้าไม่มีความอดทนอย่าคิดเป็นผู้นำ ไม่รักทศพิธราชธรรมอย่าเป็นนักปกครอง ใครอยากเป็นนักปกครอง จะระดับไหนก็ตาม ถ้าคุณไม่รักทศพิธราชธรรมคุณเป็นไม่ได้ ทานคุณมีใจเสียสละไหม สีลังศีลคุณมีศีลไหม ปริจาคังคุณสละไหม อาชวังคุณกล้าจะสละชีวิตไหม มัทวังอ่อนน้อมถ่อมตนไหม ตะปัง เผาบาป ด้วยการบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา อโกทัง สละความโกรธได้ไหม อวิหิงสาไม่เบียดเบียนด้วยวาจาด้วยมีดด้วยปืนได้ไหม ขันติมีขันติไหม อวิโรธนะคงคุณธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีไว้ดังเดิมโดยไม่มีพริ้วได้ไหม ถ้าขาดคุณธรรม10ประการอันเรียกว่าทศพิธราชธรรม คุณเป็นนักปกครองไม่ได้ ดังนั้นจึงขอให้ท่านทั้งหลาย ได้สำรวจตรวจดูหลักทั้ง4ประการนี้ถ้ามีแล้วคุณเป็นได้ทุกระดับและได้รับเกียรติสรรเสริญจากชนทั่วไป ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เราเห็นการทำพิธีสาปแช่ง เผาพริกเผาเกลือ ทำพิธีสาปแช่งคนอื่นนั้น ต้องหันมาสำรวจตรวจดู ว่าตัวของเราเองนั้น มีดีพอที่จะแช่งเขาหรือเปล่า ถ้าไม่มีดีพอที่จะแช่งเขาก็ไม่มีดีพอที่จะให้พรเขาเหมือนกัน เอาเท่านี้แหละท่าน ว่าคนที่มันจะแช่งคนได้นั้น กับคนที่จะให้พรคนได้นั้นมันต้องมีคุณธรรมเหมือนกัน คนที่มันแช่งคนแล้วคนเขาไม่ได้เป็นไปตามนั้นถือว่าปากพล่อย คนที่จะให้พรคนแต่ตัวเองไม่มีคุณธรรม ก็เรียกว่าปากพล่อยเหมือนกัน และเรื่องปากพล่อยเนี่ยมันต้องดูกิเลส3ตัว ปากพล่อยพูดอะไรโดยไม่คุมวาจาในเวลามีความรักตัณหาหน้ามืด พูดไปแล้วมันเสียหาย ต้นราชวงศ์ของพระพุทธเจ้านั้น คือต้นราชวงศ์ พระเจ้าโอกากราช มีพระราชโอรสพระราชธิดา9พระองค์ พระราชมารดาของพระราชโอรสพระราชธิดา9พระองค์ก็เสด็จสวรรคต พระองค์ก็ได้มเหสีองค์ใหม่ โอ้ยเวลาได้มเหสีแล้วรัก ยิ่งมเหสีทรงพระครรภ์ รักมากดีใจมากมเหสีก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นถ้าลูกฉันโตขึ้นมาขอปกครองพระนครได้ไหม ไอ้กำลังรัก และกำลังขออภัยกำลังร่วมรัก กำลังอยู่ในบรรยากาศความรักเอาเลยลืมลูก9คนไป เมื่อพระเจ้าโอรสพระนางโตขึ้น ในวัยอันเหมาะสมนางจึงขอ ก็เลยกลายเป็นเดือดร้อนโลก9คนก็ต้องไปหาเมืองใหม่ เดือดร้อน ดังนั้นวาจายะสังวโรสาธุสำรวมวาจา สองเวลาที่โกรธอย่าปากพร่อย อย่าหลุดอะไรออกมา สมเด็จพระสังฆราช วัสนมหาเถระวรจบพิตรพระองค์เตือนเอาไว้ <coughs> ขออภัยยังโกรธโทษกรุ่นฉุนอยู่ อย่าพลูพูดพร่ำทำวุ่น จงสงบปากมือถือคุณ เมตตาการุณบุญงาม ดังนั้น เวลาที่ พูดอะไรแล้ว ในขณะที่โกรธอย่าปากพล่อย สุดท้ายในเวลาพยาบาทอย่าปากพล่อย ไปสบถต่อเขาเราไม่มีศีลธรรมพอ สิ่งเหล่านั้นจะกลับมาหาตัวเรียกว่าของมันเข้าตัวเรา ดังนั้นท่านทั้งหลาย ในการที่เกิดมาเป็นคนนั้นคุมความรักความโกรธให้อยู่ แล้วเมื่อคุมได้อยู่แล้วปากเราจะไม่พล่อย ไม่โพล่ง และไม่พร่ำไปในเรื่องของคนอื่น เป็นการคุมปากได้เด็ดขาดเพราะเราคุมใจไว้ได้ก็คุมปากไว้ดี ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ในภาวะโลกร้อน คำว่าโลกร้อนนี้ก็เอาเรื่องร้อนแดด ภาวะโลกร้อนซึ่งเกิดภาวะเรือนกระจก เราก็หันกลับมาเรื่องการปลูกต้นไม้ คราวนี้การปลูกต้นไม้นี่ เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์2552 นี่ก็เจอคุณชายสุขุมพันธ์บริพัตร ก็บอกท่านว่าเรื่องกรุงเทพเมืองสวยงามต้องมี แล้วก็บางเมืองเขาสวยงามกว่ากรุงเทพก็มี เช่นจังหวัดลำปางนี่อาตมาไปแล้วประทับใจ ถึงเป็นเมืองเล็กก็สวยงาม ไปแล้วก็รู้สึก เรามาเมืองที่สวยงามเล็กๆ จังหวัดระนองก็เป็นเมืองสวยงาม เกือบจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์ ต้นไม้เยอะ คราวนี้ เรามีการรณรงค์ปลูกป่ารณรงค์ไม่ใช่รณรงค์ปลูกส่วนกลาง มันต้องรณรงค์ปลูกที่บ้านก่อน แล้วก็มาที่เมือง สถานที่ราชการ คราวนี้เวลาปลูกจะปลูกอะไร เราก็ไม่เข้าใจกันท่าน อาตมาเนี่ยพูดหลายที ก็อยากจะบอกท่านผู้ชมทั้งหลายว่า ลองเรามาสร้างทฤษฎีเรื่องปลูกต้นไม้กันดีไหมดังนี้ดีไหมท่านไปเขียนไว้งี้ ท่านตั้งใจฟังหน่อย เขียนว่างี้ท่าน ปลูก ไม้หอมกลิ่น ปลูกพืชกินได้ ปลูกไม้ร่มเงาดี ปลูกไม้มีประโยชน์ใช้สอยมันสี่เรื่อง ปลูกมาให้ครบ ปลูกพืชหอมกลิ่น พืชอะไรหอมกลิ่นปลูกไว้ที่บ้าน ปลูกไว้สถานที่สาธารณะวัดสมัยก่อนเนี่ย เขาปลูกสารพียี่สุนพิกุลบุญนาคสารพียี่สุนพิกุลบุญนาค ปลูกใกล้ๆอุโบสถศาสนสถาน มันมีทุกวัดท่าน แล้วก็ไม้หอมอื่นๆถือว่าเป็นการบูชาพระ ใครไปมาเก็บดอกไม้ไปบูชาพระใครไปมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ ที่บ้านท่านล่ะ ท่านคือตัวผู้ชม มีไม้หอมกี่ต้น พระปลูกพืชไม้หอม นะปลูกไม้